สวัสดีค่ะทุกคน พบกับครูพี่ไผ่อีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยกับคลิปวิดีโอของครูก็เราจะกลับ comeback มาพร้อมกับเรื่องการหาหรมของพหุนาม โดยข้อนี้เนี่ยก็จะยกตัวอย่าง พหุนาม f(x) นะคะ เท่ากับ x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ7 x กำลัง2บวก x บวก6และพหุนาม gx เท่า x กำลัง3ลบ 6x บวก5นะคะ เราจะหาโดยใช้วิธีการยุคลิดนะคะ เราก็จะต้องเริ่มต้นเราต้องตีตาราง2ช่องก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็จะให้เป็นสัมประสิทธิ์ของ f(x) ค่ะ นั่นก็คือ1 1ลบ1ลบ7 1 แล้วก็6ค่ะ ส่วนช่องฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของพหุนาม gx ค่ะ นั่นก็คือx กำลัง3สัมประสิทธิ์ก็คือ1 x กำลัง2ไม่มีใส่0ค่ะ x ก็จะเป็นลบ6แล้วก็5ค่ะ ทีนี้เริ่มต้นนะคะ เราต้อง ทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ สัมประสิทธิ์ของ f(x) เนี่ยลดลง แล้วก็ลดลงให้มันมีดีกรีเนี่ยน้อยกว่าของดีกรีของ gx เพราะฉะนั้น gx เนี่ยมันเป็นดีกรี3แต่ f(x) เป็นดีกรี4ดังนั้นเราจึงต้องคูณ x เข้าไปใน gx ค่ะ ก็จะเป็น x gx คูณเข้าไปก็จะเป็น1 0ลบ6 5ส่วนค่าคงตัวไม่มีก็จะใส่0ค่ะ จากนั้นก็นำมาลบกันค่ะ เอา f(x) ลบ x gx นะคะ ก็จะเป็น ด้านหน้าเนี่ยลบกันหายหมด ลบ1ลบกับ0ก็จะกลายเป็นลบ1ค่ะ จากนั้นลบ7ลบกับ ลบ7ลบกับลบ6นะคะ ก็จะเป็นลบ1ค่ะ1ลบกับ5นะคะ ก็จะเป็น ลบ4ค่ะ แล้วก็6ลบ0ก็เหลือ6ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ มันยังหยุดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ดีกรีของฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะ มีดีกรีเนี่ยต่ำกว่า gx เพราะฉะนั้นก็ทำต่ออีกค่ะ ก็จะเอา gx มา gx เนี่ยมันเป็น ข้างหน้ามันเป็น1ใช่ไหมคะ แต่ว่า ไอ้เจ้าตรงนี้อะค่ะ ผล ตรงนี้มันเศษมันเป็นลบ1เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง นำลบ gx มาค่ะ ลบ gx ก็จะเป็นลบ1 0 6 แล้วก็ลบ5ค่ะ จากนั้นนำมาลบกันค่ะ ข้างหน้าก็จะหายไปหมดนะคะ ส่วนลบ1ลบกับ0นะคะ ก็จะกลายเป็นลบ1ลบ4ลบกับ6ก็จะเป็นลบ10ค่ะ แล้วก็6ลบกับลบ5ก็จะเป็นลบ11ค่ะ ค่ะสังเกตนะคะว่า ดีกรีของ เศษตรงนี้เนี่ยค่ะ มีค่า น้อย มีดีกรีน้อยกว่า gx แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ตรงนี้เป็นเรียกว่า r1x ค่ะ จากนั้นเรานำ r1x นะคะ นำไปคิดฝั่ง gx ค่ะ ก็ จะคูณด้วยลบ x r1x นะคะ ก็จะได้เป็น 1 10 11 โอ้ ขอโทษค่ะ ตรงนี้ต้องเป็น 11 เฉยๆค่ะ 1 10 แล้วก็ลบ 11 ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น 0 ลบกันก็จะเหลือ 0 ด้านหน้าไม่ต้องเขียนนะคะ ลบ 10 แล้วก็เหลือ 5 แล้วก็เหลือ 5 ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะนำ 10 r1x มาลบค่ะ ก็จะเป็น ลบ 10 ลบ 100 แล้วก็ลบ 1 เอ้ย แล้วก็ 110 ค่ะ นำมาลบกันนะคะ ข้างหน้าหายหมด จากนั้น 5 ลบกับลบ 100 ก็จะเป็นลบ 1 0 105 ค่ะ แล้วก็ 5 ลบกับ 110 ก็จะเป็นลบ 105 ค่ะ โอ้ ขอโทษค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 105 ทีนี้ เนื่องจากมันเป็นหรมใช่ไหมคะ เราสามารถนำตัวเลข ที่ นำตัวเลขมาหารตลอดได้ค่ะ ก็จะทำให้คิดเลขง่ายขึ้น ดังนั้นเราก็จะนำ 105 มาหารตลอดค่ะ หารด้วย 105 นะคะ ก็จะได้เป็น 1 แล้วก็ลบ 1 ค่ะ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น r 2x นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะนำ r 2x นะคะ ที่เป็น 1 กับลบ 1 เนี่ย มาคิดฝั่งซ้ายอีกทีหนึ่งค่ะ ก็จะเป็น ลบ1ลบ x r 2 x นะคะ ก็จะเป็นลบ1 1 แล้วก็0ค่ะ ลบกันนะคะ ก็จะเหลือลบ11 แล้วก็11ค่ะ แล้วก็เมื่อนำ เดี๋ยวต่อตารางอีกนิดนึงนะคะ เมื่อนำลบ11 r 2 x นะคะ มาคิดเราก็จะได้เป็นลบ11 แล้วก็11ค่ะ ลบกันก็จะเหลือ0 ถือว่าขั้นตอนวิธียุคลิดก็เสร็จสิ้นลงนะคะ โดยเราก็จะนำพหุนามตัวสุดท้ายก่อนที่จะหารแล้วเหลือ0นะคะ มาเป็นหรมนั่นก็คืออันนี้ค่ะ ก็คือ x ลบ1นั่นเองค่ะ จะได้ว่า หรม หรือว่าแทนด้วย GCD ของ fx แล้วก็ของ fx แล้วก็ gx นะคะ มีค่าเท่ากับ r 2นั่นก็คือ x ลบ1ค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถคิดย้อนกลับได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะสาธิตวิธีการคิดย้อนกลับค่ะ เริ่มต้นนะคะ เนื่องจากเรารู้ว่า หรมของ fx ก็ gx เนี่ยเป็น r 2นั่นก็คือ x ลบ1นะคะ แล้วก็จาก r 2เนี่ย จาก x ลบ1เนี่ย มีค่าเท่ากับ เราก็มาดูย้อนกลับดูนะคะ เราก็จะต้องมาดูย้อนกลับค่ะ ก็คือมันจะได้เท่ากับไอ้ขั้นสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราหารด้วย 105 เข้าไป เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็น 1 ส่วน 105 คูณอยู่กับเดิมมันเป็นอะไร เดิมมันก็คือเศษ 105 ลบ 105x ลบ 105 นะคะ ทีนี้เราก็แปลงต่อค่ะ ไอ้เจ้า r 2x เนี่ย มันเกิดจากอะไร r 2x เนี่ย มันก็เกิดจาก r 2x เนี่ยมันก็เกิดจากก้อนนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ลบด้วยก้อนนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็นเศษ1ส่วน105คูณอยู่กับลบ10 x กำลัง2บวก 5x บวก5แล้วก็ลบกับ10 r 1x นะคะ จากนั้นเราก็มาดูกันต่อค่ะว่าไอ้เจ้าก้อนนี้ค่ะ เจ้าก้อนนี้นั่นก็คือลบ10 x โอ้เดี๋ยวลบ10 x กำลัง2บวก 5x บวก5เนี่ยเกิดจากอะไร มันก็คือเกิดจาก gx ลบกับลบ x r 1x นะคะ เราก็แปลงต่อค่ะ เท่ากับเศษ1ส่วน105คูณกับ gx บวกลบลบลบชนลบก็จะเป็นบวกนะคะ x r 1x ค่ะ แล้วก็ขอโทษค่ะ อันนี้ต้องเป็นอย่างนี้1เศษ1ส่วน105ต้องลบทั้งก้อนนะคะ แล้วก็ลบ10 r 1 x ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาจัดรูปกันต่อค่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนจัดรูปนะคะ มันก็จะมีอีกว่า r 1x เนี่ยเกิดจากอะไรหนูว่าจัดรูปก่อนดีกว่า ก็จะเป็นเท่ากับเศษ1ส่วน105คูณกับ gx นะคะ แล้วก็บวกกับ ตรงนี้มันมีตัวร่วมก็คือ r 1x นะคะ ขอดึง r 1x ออกมานะคะ เราก็จะเหลือ x ลบ10หารด้วย105นะคะ แล้วก็คูณกับ r 1x ค่ะ ทีนี้ r1x ก็ แยกต่อได้อีกค่ะ เราก็มาดูอีกว่า r1x เกิดจากอะไร เศษ1ส่วน105 gx บวกกับ x ลบ10คูณ105 r1 มาดูว่า r1x เกิดจากอะไร r1x อยู่ตรงนี้ มันก็เกิดจาก fx ลบกับ xgx แล้วก็ลบกับลบ gx นะคะ ก็ เขียนต่อค่ะ คูณกับ fx ลบกับ xgx แล้วก็ ลบกับอะไรอีก ลบ กับลบ gx นะคะ ลบชนลบก็จะเป็นบวก gx เดี๋ยวเพิ่มหน้า ทีนี้เราก็จะมาจัดรูปกันค่ะ เนื่องจาก การทำย้อนกลับเนี่ยค่ะ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในรูปของ ฝั่งก้อนด้านหน้าเนี่ยคูณอยู่กับ fx คูณอยู่กับ fx นะคะ ส่วนก้อนด้านหลังก็คูณอยู่กับ gx ซึ่งเราแปลงทุกอย่าง ออกมาให้อยู่ในรูป fx กับ gx แล้ว เพราะฉะนั้นที่เหลือก็เหลือแค่การจัดรูปค่ะ ก็จะเป็น เศษ1ส่วน105 gx บวก x ลบ1ลบ10ส่วน105 คูณกับไอ้เจ้าตรงนี้ค่ะ มันสามารถ ดึง gx ออกมาได้ เราก็จะเป็น fx ลบกับ ถ้าดึง gx ออกมา ก็จะเป็น ดึงก็จะเป็น x แล้วก็ ลบ1คูณกับ gx ค่ะ ต่อไปก็จะให้ fx อยู่ด้านหน้านะคะ เพื่อให้มันตรงตามการจัดรูปก็จะเป็น fx อยู่ด้านหน้า เนื่องจากไอ้เจ้าก้อนนี้ค่ะ ต้องกระจายเข้าไป กระจายคูณเข้าไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราเขียน fx อยู่หน้าก็จะเป็น x ลบ10ส่วนด้วย105 fx แล้วก็ บวกกับ1ส่วน105แล้วก็ลบกับ วงเล็บที่กระจายเข้าไปก็เป็น x ลบ10ส่วน105แล้วก็คูณอยู่กับ x ลบ1แล้วก็คูณ gx นะคะ ก็จะได้ x ลบ10ส่วน105 fx มีค่าเท่ากับ ตรงนี้เราก็มาคิดกันค่ะ ก็จะเป็น 6 บวก 1ส่วน105ลบ วงเล็บ โอ้ เดี๋ยวนะคะ วงเล็บ x ลบ10คูณ x ลบ1แล้วก็ส่วนด้วย105 gx เท่ากับ x ลบ10ส่วน105 fx บวกกับเศษ1ส่วน105ลบกับ วงเล็บ ตรงนี้ ส่วน105อันนี้ก็จะเป็น x กำลังสองลบ x ลบ10เป็นลบ 11x แล้วก็บวก10นะคะ คูณอยู่กับ gx ค่ะ ก็จะเป็นเท่ากับ x ลบ10ส่วน105 fx บวกกับ1ลบ x กำลังสองกระจายลบเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น x กำลังลบ x กำลังสองบวก 11x ลบ10ส่วน105แล้วก็ gx ค่ะ อันนี้ยังไม่เสร็จค่ะ ก็จะจัดรูปได้อีกค่ะว่าเป็น x ลบ10ส่วน105 fx บวกกับ x ลบ x กำลังสองบวก 11x แล้วก็ลบ9ส่วนด้วยหารด้วย5นะคะ105นะคะ gx ก็เสร็จลงแล้วค่ะสำหรับข้อนี้วิธีการคิดย้อนกลับก็จะได้ดังนี้ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ